คุณผู้ชมคะและเมื่อพูดถึงปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐ ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เคยเผชิญหายนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้ว กองกำลังของสหรัฐเคยตัดสินใจละทิ้งเวียดนามใต้และปล่อยให้เผชิญชะตากรรมของคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือและทำให้เกิดความบอบช้ำขึ้นมาครั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็ถูกวิเคราะห์นะคะว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องการให้เกิดเวียดนาม moment หรือห้วงเวลาเวียดนามกลับมาอีกครั้งติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์โดยคุณเทพชัยยองค่ะ
คำว่าเวียดนาม moment ตามหลอกหลอนประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่วันที่ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะถอนทหารอเมริกันทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน และผู้นำสหรัฐก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เรียกว่าเวียดนาม moment นั้น ไม่มีทางเกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน แต่มาณเวลานี้ เวียดนาม moment กำลังเกิดขึ้นแล้วในกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถาน แต่ความหมายที่แท้จริงของคำว่าเวียดนาม moment หรือว่าห้วงเวลาแห่งเวียดนามคืออะไรกันแน่ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้ว นักการทูตอเมริกันและชาวเวียดนามใต้หนีตายขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่บนอาคารสถานทูตสหรัฐในกรุงไส้ง่อน ขณะที่กองทัพเวียดกงและเวียดนามเหนือเตรียมเผด็จศึกเมืองหลวงของเวียดนามใต้ มันเป็นเที่ยวบินอพยพนักการทูตสหรัฐเที่ยวสุดท้าย ก่อนสงครามเวียดนามจะปิดฉากด้วยการยึดกรุงไส้ง่อนโดยกองทัพคอมมิวนิสต์ในวันรุ่งขึ้น นี่คือเหตุการณ์ที่ถูกเรียกว่าเวียดนาม moment ซึ่งได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ที่อัปยศที่สุดของสหรัฐอเมริกา และเป็นตราบาปของการหักหลังประเทศพันธมิตรที่ยังหลอกหลอนคนอเมริกันมาจนถึงทุกวันนี้
Look, the Taliban's battlefield behavior has not been anything.
และเวียดนาม moment คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอีกครั้งในกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานณเวลานี้ ขณะที่กองกำลังของตาลิบันรุกคืบเข้ากรุงกาบู เจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกันต้องทำในสิ่งที่เคยทำในกรุงไส้ง่อนเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว นั่นคือการเผาทำลายเอกสารสำคัญในสถานทูตก่อนจะอพยพไปอยู่ที่สนามบินในกรุงคาบูเพื่อรอบินออกนอกประเทศ ไม่มีทางที่คุณจะเห็นคนต้องอพยพขึ้นจากหลังคาของสถานทูตสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถาน เป็นการตอบโต้ของผู้นำสหรัฐต่อการเปรียบเทียบระหว่างสงครามในเวียดนามและอัฟกานิสถานในระหว่างการแถลงข่าวปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
I've read Mao Zedong.
ประธานเสนาธิการ ร่วมพลเอก
I've read,
มาร์คเมลลี่
I've read Karl Marx.
ก็แสดงความมั่นใจ
I've read America.
เช่นเดียวกัน
Thank you.
ผมไม่คิดว่า เราจะเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นอีก
Happy Veterans Day. May God bless the United States Army, and may God bless America.
มาร์คเมลลี่บอกกับสื่อ อเมริกัน และแสดงความเชื่อมั่นว่ากองกำลังตาลิบันไม่ได้แข็งแกร่งแบบกองทัพเวียดนามเหนือในช่วงสงครามเวียดนาม แต่สิ่งที่ผู้นำทางการเมืองและผู้นำทางการทหารของสหรัฐได้เคยพูดไว้ สวนทางโดยสิ้นเชิงกับความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นในกรุงกาบูขณะนี้ เพราะว่าฝันร้ายของเวียดนาม moment นั้น กำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว สหรัฐอเมริกาตัดสินใจถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน ทั้งๆที่รู้ว่ากองทัพของรัฐบาลอัฟกานิสถานไม่มีทางต่อกรกับกองกำลังตาลิบันได้เลย ในสายตาของชาวอัฟกานิสถาน นี่เป็นการหักหลังของมหาอำนาจที่จะนำไปสู่การสูญเสียและการนองเลือดครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้ง ทหารในกองทัพอัฟกานิสถานและชาวอัฟกันนับหมื่นพร้อมครอบครัวที่เคยทำงานให้กับทหารอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นล่ามหรือเจ้าหน้าที่ประสานงาน คือกลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด คนเหล่านี้ถูกทิ้งให้เผชิญกับชะตากรรมที่ไม่แตกต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวเวียดนามใต้เมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว สหรัฐให้โอกาสชาวอัฟกันหลายพันคนที่อาจจะตกเป็นเป้าของตาลิบันลี้ภัยในประเทศที่สาม แต่อีกจำนวนมากจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐจอห์นเคอร์บี้ยืนยันว่าอเมริกาไม่ได้ทอดทิ้งอัฟกานิสถาน ถึงแม้สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาก็คือการอพยพของเจ้าหน้าที่สถานทูตที่เหลืออยู่ทั้งหมดไปที่สนามบินในกรุงคาบูเพื่อรอการบินออกนอกประเทศ เราไม่ได้กำลังเดินจากอัฟกานิสถาน เราเพียงแต่ทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่จำเป็นเพื่อปกป้องคนของเรา และจนถึงนาทีสุดท้าย รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนก็ยังยืนยันว่าสถานการณ์ในกรุงคาบูไม่เหมือนกับเหตุการณ์ในไซ่ง่อน แต่สำหรับชาวอัฟกัน ความจริงบนภาคพื้นดินที่กำลังปรากฏณขณะนี้ ชัดยิ่งกว่าชัดว่าเวียดนาม moment ได้เกิดขึ้นแล้ว และนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นมหาอำนาจที่พร้อมจะหันหลังให้กับเพื่อนหรือพันธมิตรเมื่อมันตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเอง